สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันเต พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสี วิรัทาสาวิรอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันเตพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขา ปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหุงสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทธิโยพุทธัสสามานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรัทาสาวิรอิทธิโยพุทธัสสามานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทธิโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภา หุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาโอ นะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสี วิรทาสาวิรอิทธิโยพุทธัสสามานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทธิโยพุทธัสสามานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสาสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่ง เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธัสสามานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธัสสามานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามีนาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรท